ก็ได้
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าหมูดำครับ
มาเด้อค่ะร้านข้าวขาหมูสาวเฉิ่มเปิดอีกแล้วค่ะ
มาครับคุณ
ร้านข้าวขาหมูร้านยำเมื่อคืนกับลาเป็ดสาวเฉิ่มส้มตำสาวเฉิ่มยำสาวเฉิมเนาะ
แกงเส้นข้าวเปียกครับ
แกงเส้นเจเฉิมอหย่างนี้เหมือนราคาเมื่อนี้กะข้าวขาหมูสาวเฉิมค่ะ นี่ค่ะต้มน้ำซุปไว้เปื่อยๆคือจังอยู่ร้านเพิ่นสวดโจโก้ดีเนาะตุนไว้ตะเวนพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมึงดูพี่น้อง
ตักไปเลย
อีกเด้อค่ะยังเหลืออีกพี่ อืมมา
ลูกค้านั่งรอเลย ลูกค้าหลายเลย
ค่ะหลายหลายมือเนี่ยมึงดูค่ะเต็มร้านเลย
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะเหลือเสิร์ฟวันนี้ลูกค้าก็นี่
เสียบยำกันครับ
ร้านเจ๊เฉิมยังมียำแซ่บๆอีกนะคะสูตรน้องสะใภ้นะคะน้องสะใภ้บรรยำอ่าเสิร์ฟไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปก่อนค่ะ
เฮ้ยตั้งวงแบบเดิมนะคะนี่แหละทางเงาเรานี่แหละ
เก็บนะคะมันตามค่ะมันล่าง
มาเอาเลยเถอะเอาเอาขาเดียวกันเลย
อ่ามา
แบบเมื่อคืนนี่นะเดี๋ยวค่ะ
ยายายา
เดี๋ยวนะ
อืม
เสิร์ฟแต่ละคนเสิร์ฟสวยๆพุ่นละเนาะ
ตายหาเลย
ก่อน ข้าวขาหมูน้ำจิ้มในหมูดำเฮ็ดสุดยอดเลยเลยพี่น้อง
เอาโต๊ะวันนี้น้ำจิ้มมันโต๊ะน้ำจิ้ม
ไม่เท่าเป็นผู้ปั้น ไม่เท่าเป็นผู้ปั้น
เบิ่งค่ะเครื่องเขามื้อนี้ก็จะมีน้ำจิ้มเนาะค่ะผักกาดดอง ไอหอมป้อมกระเทียมพริกสดนะคะ แล้วกาที่แน่ๆเขากะ
แล้วจากบ้านมาล่ะ
ปึ๊บเอออย่าเพิ่งแตกเด้อเออ
เออทอด
เออ
ไปยกหมอน้ำซุป
มา
บ่ถ้วยน้ำซุปเดี๋ยวมาน้ำซุปออกมาแล้วก็
พับก็นะพับออกมา
ผักมาใส่กันครับอืม
ข้างหน้าค่ะ
ขนาดแบบบ้านๆครับ
ข้างหน้าบ้านๆเขาเลย
<laughs> นี่นะครับ
เอาแตะถ้วย
ขนาดการบ่ใหญ่
ก็ถ้วยบวงละมีละ
เอาไข่มาไว้ปาดพร้อมเนาะ
อืม
ผิดพลาดประการใดแม่ค้าไม่ขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้อง พอให้รสชาติแซ่บลูกค้าก็คงสิมาอยู่ดอกมั้งถ้าโดนแน่ก็เลย
ค่ะแม่ค่ะไป
อืมถ้าแม่ค้าแม่ค้าไป
ค่ะครับไปเก็บเห็ด
ค่ะครับ
เก็บเห็ดหูหมูหมูหมู
เปื่อยดีป่ะพุ่นอ่ะ
เปื่อยดีแฮง
ยุ่ยดีครับอื
โอ้บุญวิทย์บุญวิทย์โอ้
ม โอ
โอ้โอ้โอ้
ยค่อยค่อยค่อยเอาเจ้าเอานั่นไปห้องนะ
้เปื่อยดีครับเปื่อยดีเปื่อยดี
โอ้กระดูกร่อนล่ะ
เออ
เอ้ย
สมกับต้นเมื่อทานได้ไปซื้อทานอีกกระสอบนึง
ตุนไว้
ญาติมันว่าอยู่อีกคือเบิร์นเอ็ดเนาะ เมื่อทานเมื่อกระสอบนึงค่ะไม่ค่านะ
เอาฟื้นสูง
โอ้เอายุ่ยดีแค่แบบเนี้ย
โอ้ แล้วคนพิเศษหนังพวกนี้เถอะ
พิเศษนะ
บาเบียว
ได้จองกระดูก
พิเศษเลยนะ
อ่าบ้าเบี้ยวบัดนี้
ไอ้มาเบี้ยวแล้วพิเศษกระดูกมาเบี้ยวแล้วพิเศษกระดูกกัน
เอ้ยถ้วยนี่บ้าเบี้ยวให้กัน
เอาถ้วยอันพุ่นเออ
เออชิมกันให้ลูกค้าชิมกันเนอะ
บ้าเบี้ยว
เอามาเร็ว
เออชิมกัน
สิบห้าบาทเด้อค่ะกระดูกส่วนหมูมันเพง
โอ้เบิ่งวันนี้
อืม เอาเลย
โอ้โห
เราจะได้รวมกันรถเนาะ
โอ้
ออก
ย
เดี๋ยวไหม
พิเศษไปเลยเธออึ๊บ
เอางี้ไหม
อ
ขอน้ำเยอะๆนะ
ื ม
ขอน้ำเยอะ
เอาหนัง
หนังหนังหนัง
หนัง
ๆโอ้น้
บ่แม่นน้ำ
ลูกค้าพิเศษหนังเลย
อ่า
พิเศษหนัง
กล่องจะพาไม่เหยียบเปิดย้ำ
เออ
ครับเองเอา
เฮ้ยเนี้ย
ไม่
ไปเอาไหม
เอออยู่ยัง
ครอบครัวกับตื่นเต้นไปน้ำค่ะ
หน้าขายยังเนาะ ขายของมันไก่บ่
พักเยอะ พักอันแล้วค่อยเติมที่หลัง
ไข่
ไข่ค่ะ
ไม่มีไข่ด้วยครับ
ไข่มักเยิ่มบ่มักเยิ่มเด้อ บอกเนี่ย
ปล่อยบ่มักเยิ้มปานใด
บ่มักเยิ่มมันบ้าง
บ่
น้ำซุปเฮา
เลยลงเลยลาก
อ่าเสิร์ฟก่อนเลยค่ะเด็กเสิร์ฟไปไหนคะโอ้ยังบ่ครบเครื่อง
เดี๋ยว เตะไปเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะค่ะบึดนึง
น้องน้ำซุป
เตะไปดิ
นี่ครับผักกาดดองครับ
หมอน้ำซุปนั่นนะคุณ
ผักกาดดองนะคะ
เอา
ยังไม่ได้ครบสุดค่ะแต่ว่ากระเทียมเสิร์ฟเป็นแบบถ้วยแล้วเนาะ
ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ย อืมถ้วยน้ำจิ้มยังไม่มีอีก
กระเทียมเสิร์ฟถ้วยค่ะ
แต่ว่าต้องตักเบิดจ้ามันไปน้ำซุปน่ะ
อันนั้นก็ถ้วยน้ำจิ้มเอาด้วยกันเลย
โอ้อ่ายี่สิบบาทค่ะ
ยาก่อน
ให้ปูก่อนก็ได้ให้ปูก่อนก็ได้
ให้ปูก่อน
เอา
แล้วกับซ่อมเอาเลยเหรอ ซ่อมอยู่นี่ลูกเออเอาไป
มาครับพี่น้องมือ
หนึ่งจานแล้วนะคะ
เอาน้ำซุปไปด้วย
ลูกค้าก็ได้ทากินพร้อมกันอีกคือกัน
น้ำซุปยังไม่มารอก่อน
เขาควรจะซื้อจานไม่เลยเนาะบ้านเขาเนาะ
เออแล้วไปเบิ้งจานหน่อยดิ
จานหน่อยพอด
<laughs> รุ่น ชอบหนังเอา
พิเศษหนังแบบ
ไปก็ตัดขอคิดเลย
อืม อ่าพิเศษหนังค่ะกระย่าเท่าเนาะอันผักกาดดองซื้อๆดับปนไป
นี่ แล้วก็เพิ่มครับ
เพิ่มที่หลังแล้วค่ะ
เอาแม่บ่หลายกัน
สาบาทก้อนซื้อที่เล็ก
มันเป็นผักกาดดองมา
เน้นแม่เน้นผักกาดดองนั่น
แม่แม่มาตา
<laughs>
ร้านนี้ได้หมูเลย
ที่จริงว่ากินข้าวกับผักกาดดองแล้วดิแม่
แม่
ผักไข่ๆน่ะเออจ้ะ
แม่บ่หมูหลายเลย
อืม
อืม
นี่
อืม แฉะไหมคะคุณเฮีย แฉะนิดนึงไหม
ครับ
ชอบแฉะนะ
เอาแซะเอาแซะให้เรานิดนึงเลย
เขาคากิเขาคากิ คากิน้ำอะไร
แฉะนิดนึงเนาะเอา
จะขอตักเธอไปเสิร์ฟเสร็จแล้วไปเสิร์ฟ
แฉะนิดนึง
ให้จะขอตัก
ปึ๊บอ่ะ
เธอไปเสิร์ฟเลย
แฉะนิดนึงเราก็ตักน้ำซุปมาหนึ่งซองค่ะ
อยากอยากเทน้ำจิ้มไม่ได้
จืบ อืม อ่าเด็กเสิร์ฟไปเลยค่ะให้
ได้ครับ
ได้
ถือดีๆนะคะถ้วย
ถูกต้อง
จานใหญ่กว่าเด็กเสิร์ฟนะคะ
ไป
จาน
มาพี่น้อง
เดี๋ยวจะเสริมเฮ็ดให้ครบคนก็ได้พี่น้องนี่ล่ะถ้วยละสามบาทสามบาทเนี่ยค่ะ
โอ้
เสียบๆปะเนี่ย
ขาดทุน
มาเด้อค่ะไปได้กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อะไรจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มาเลยครับกินข้าวขาหมูครับ
แม่ค้ากับสิกินข้าวกับลูกค้าเนี่ยล่ะค่ะกินน้ำกันเมื่อนี่
เอาเดี๋ยวว่าย มาเด้อจ้า
มาครับ ไปกันบ้าง
ยำแซ่บๆเอาขาหมู
คอมเมนต์เบิ้งในเด้อ แซ่บบ่ลูกค้า
แบบ
แซ่บครับ
แซ่บ ชิมก่อนและล่ะแซ่บ
จานละสามบาทคุ้มครับ
บ่มีอะไรก็มัวกินดู
อืมใครไม่เหลือ
อืม
เทียมกระเทียมกระเทียม
อืมกระเทียมจ้ะ
ขายสาวบาทเขาหนึ่งถามว่ามันค้าขายเอาหยัง
ข้าวออนไลน์
อืม
เอาไงบ่
จานเราได้เนาะข้างในของเขาเนี่ยเนาะ
โอ้ยมันร้อยห้าสิบบุญบ่
ยุคโควิดยุคโควิด
ปกติเป็นขายจานห้าสิบน่ะ
ยุคโควิดขายแพงปะเนี่ย
ยำแซ่บๆไปหน่อยมันแล้ว ไม่กินยำหลับที่สองอ่ะ
หมูแพงเลยขายแพง
อืม
ขอพักหลายๆกับพ่อเลย
มาได้จ้า ข้าวขาหมู
อันบะ
เออกินนั่นแหละลูก
นี่เป็นแม่ค้าเขาขาหมู
ตุนไว้ตะเวนกับเปื่อยดีดีเนาะ
อืม เพื่อยุ่ยดีครับ
ร้านนี้เบิ่มทาพี่น้องสั่งต่อไปสองมันกินสองทุ่ม
จิตใจสิมาอีกอยู่ที่รอบหน้า
เอาขาหมูข้าวขาหมูอีกแล้ว
อืม
เปิดเมื่อไหร่ต้องมาเมื่อนั้นครับ คุ้มครับคุ้ม
อืมผักกาดดอง
ผักกาดดองแซ่บเลย
กาดดองแซ่บ
น้ำเขาซื้อๆกับแซ่บแล้ว
อืม
อืม พริกกับเผ็ด
อืม ลืมกับเทียมกับพี่ขอนะ
เดี๋ยวต้องกินกระเทียมมัน
อ่า อ๋อ
กระเทียมขีดหน่อย
เนาะกระเทียมจีนเนาะ
มันพริกปลอมไหม
ไม่ต้องรอ
พริกดำบ่
เผ็ดอีหลี
บ่
อืม
พริกดำอย่างนี้เลย
อืม
บออีกเก่งกับนี่เด้
ยำ
ที่สดนี่เด้
เด้
อ่า
สดยำเด้
ใส่เครื่องน้อยหูใหม่เลย
อืม
โอ้ยบ่
อืมอืมสดยำ
อร่อยไหมพี่เจย่า
อืม
มาเรื่องมาเรื่องรีบกิน
อืม
อืมกินไหมล่ะ
เอา เอาไปกดมาให้แม่ด้วย
อืม
อืม
โอ้
ถามก่อนว่าเพื่อนเป็นกุ๊กมือ
อืมดีอืมนี่
เอากุ๊กส่วนไหนกัน
มีเบิด
ส่วนตุนเนาะ
ตุนมันมันปูบ่ะกัน
อืม
คุณผู้ผู้ตุน
ตุนตะแหลกดิ
แต่รู้แล้วฉันเป็นแม่ค้าซื้อที่ไหนแต่ไม่ได้เห็นอย่าง
อย่าลืมซดน้ำซุปเด้อนี่แคน
นะ
อันนี้ส่วนน้ำซุป
อืม
อันนั้นส่วนนั่นปรุงเครื่องล่ะอันนี้ส่วนนั่นแผนกน้ำจิ้ม
เมติกแล้วให้น้ำซุป
หลายคะแนน เฮ็ดซอยกันจ้า
เป็นแม่ค้า
จะได้กินเร็วดิล่ะเฮ็ดซอยกัน
อืม
สมกับการรอคอยบ้าง
สมกับการรอคอยครับ อืมเดี๋ยวค่อยกินต่อได้อีกปะ ท้องแน่นแล้ว
เอา
ลองน้องนั้นน่ะ
ยิ้มตะขามหมูเจ้
เบิ้ง ไม่หรอก
ไม่เป็นเลยครับเบรกก่อนนะครับ
หืมเหรอ
กินรุ่นในผักเบรกแล้ว
หลายเลยสามบาท
รุ่นรุ่นเดี๋ยวพักเบรกก่อน
ไปอย่างนั้นนะครับ
ไข่เข่าเขียวๆน่ะอย่าว่า อย่าว่าหน่อยเด่นเข่าเขียวๆถ้วยหั่นน่ะ
อืม
ผัดจนแน่นติ๊ก เผ็ดอ่ะนะบ้าบอกแล้ว
แน่น
อืม เมื่อไหร่เมื่อสามขาเหรอ
ขาขาหมู เห็นไหม
ขาหมูแท้ขาหมูว่านะ
อืม ตักหัวหอมมันอีกจักหน่อยเนี่ยนะเหรอ อืม มันรส หัวหอมไง
กินอะไร
กินหัวหอมครับ
ยำ
ยำลูก
หนูเอาอีกไหม หนูกินอีกไหมข้าวขาหมูน่ะ กิน เอาอีกไหม
เอ้ยสีข้าวโพดกับสีหอมตัดกันงามดีป่ะเนาะ ม่วงกับเหลืองแม่เข้ากันนี่ดี
ต้มเหมือนกับแซ่บเลย
อืม
แต่ไม่ขอโพด ว่าแบบย้ำยังขาข้าวโพดก็เลยเนาะ
มิดซีรีเลยบัด
อืม
ยำยำยำเลยบัด เอาจ้า
หาบ่ได้สิมาเหมือนกันเลยปรับกันแล้วค่ะมึง
อืม ยันถือปั๊ม
ค่าปรับแพงกว่าค่าเข้าบ่
อืม
อยากให้ปรับได้บัด
เฮ้ยให้โดนปรับแน่
ติดไว้ก็น่าจะไม่ค่ะ แม่ค้าร้านนี้ให้หลายเว้ย
ลูกค้าสิบ่กินย้อนได้หลายนะสิ
ลูกค้าสั่งนะฮะ
ลูกค้าสั่งเนาะ
คือน้อยนึงให้หลายแฮะเจ้
สนใจกินแต่อยู่ห่าง
จับยำนะ พอยำ
เทื่อละสองจาน
ยักอยู่ยักสลับกันอยู่
เออ เนี่ยคนไหนกล้องมูเนี่ย
นางเอกหน้ากล้อง
โอ้ยพ่อใหญ่นั่นก็ได้ลองเพลงอืม
อืม เจ็บปลามูเลยพี่น้องมันอิ่มละ
หมูตุ๋นหมูหลายสิเป็นหอมอดใจบ่ไหวเนาะ
อืม
ก่อนมูเลย
ตอนโมแล้วนะ
เราของไม่ซื้อมา
อืม อยากแนะนำร้านนั้น ขายอาหารตามสั่งด้วยเนาะร้านที่ว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำซุปต้องมีรสชาติน่ะ <laughs> ตักน้ำเปล่ามาเสิร์ฟซะ มันก็คิดว่ามันเฮ็ดเป็นกลางนะแต่มันจืดที่ยังไง จืดจืด
บอดี้มันคือเพื่อนดีดิ
หืม
คือเพื่อนก็ดีอย่างหนึ่ง
เป็นหยัง
บ่เปลือง
บ่เปลือง มันแซ่บด้วยเนาะมื้อเดียวขอน้ำซุปแน่เนี่ยมาเสิร์ฟอีกขอน้ำซุปเนี่ยเสิร์ฟดูเหนื่อย
อืมเผ็ดกับห่อนมานะ
เข้ากันดีปะ
อืม ไปเรียนละ
อืม
อันนี้ยอมยังไม่เสิร์ฟพริกหลายซื้อใส่กระเทียมหลาย มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
<laughs> โอ้เม็ดชีดีเนาะมัน มาเลยจ้ามากินข้าวขาหมูน้ำกัน
เนี่ยกินเขาวแล้วคาบเนี่ยข้าว ให้นั่งเล่นจากเบิดท้องลงแต่ซุ้มกันที่ว่ามื้ออื่นกินอย่างอีกแล้วเนี่ยพี่น้อง น้องสะใภ้เป็นฟังเตรียมหาแล้วบัดนะ
อืมฟังซื้อไว้พอดี
อืม
น้ำจิ้มเขาเก็บได้เลยจังนะ
อืม
น้ำจิ้ม
ได้อยู่ แล้วก็แล้วก็
ใส่ตู้เย็นไหม
ไม่ตู้เย็น เอ๊ะเขานั่นกินก็ได้ที่ไหนแม่เขาไก่ทอดนะน้ำจิ้มแบบนี้ป่ะ เขามันไก่น่ะหลวง
เอามันใช่
เอาไก่ทอดตรงนี้แซ่บ
มีนะข้าวมันไก่ไก่ทอดไง
นะ
อืม
อืมอืม
นี่
หนูกินแล้วอร่อยมากเลย
มาสิว่านั่นล่ะ
อืม
มาสิว่าเขามันไก่เขา มันไก่ทอด
เดี๋ยวให้อิ่มข้ามนี้ก่อนเราก็คิดใหม่
แต่ว่าของมันใกล้ กับน้ำซุปกับน้ำจิ้ม
อืม
แซ่บ ร้านนี้เลยขายดีเลย
ไม่ต้องทำให้แซ่บ นี่แหละ
เอามื้ออื่นก็เลยเมนูของมันใกล้บ่ซั่นน่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยผมมาครับพี่น้อง
ยังไม่อิ่มคำนี้
ตามนี้ยังไม่หมดเลย ติดอะ
ไก่ปูบ่เหงาบ่ะ แต่ว่าของมันใกล้ต้องใกล้แล้วเนาะใกล้ทัน
ไปครับ
ไข่มัน
เอาหน่อยหน่อยนิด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 
อืม เอา
อืมอืมพ่อกันมันเหนียว
ย่านถือปั๊บแล้วปะเนี่ย
เบิด
เออเออเครื่องเติมแล้วอ่อนลงอ่อนลงแบบนี้อ่อนลงแบบนี้แหละพี่น้อง อืม
ยืดเลยเนี่ยใช่ไหม
ยืด
อ่อนลง
ยืด จานใหญ่เลย
ขนาดเลย
จนเต็มจานเลย มาฮอนเลยเลย
ตอนตักอะ ย่านอย่างก่อน ย่านแต่ลูกค้าไปเอี่ยม
ซื้อกล้องเดียว แบ่งเลยสี่สี่คน อิ่มเบิดบ้าน
อืม
ทำแม่นสร้างร้านนะ ข้าวหมูกล้องเดียวพอ
อืม
ขอทำกล้องเดียว กินเลย มีลุงกินหลายแล้วนี่นะ ยังถอยครับ
ขายกล่องละเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
โอ้ซื้อได้
สงสัยสงสัยคนจะมาซื้อเยอะมากเลย แบ่งกันได้ทั้งสี่คน
ทำไม่ไหวเลยป้าเออ
ตกคนละเท่าไหร่อ๋อ
แม่ไปของกินของ
ยี่สิบบาทสี่คนตกคนละเท่าไหร่
ยี่สิบหารสี่เหลือเท่าไหร่
เอา
ยี่สิบหารสี่
เยอะจังเลย เยอะไหม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม ตอบเลย
เพิดเอาไป
แม่หมอเก่งคณิต
เอาไหนลองคิดในในมุมของตัวเองสิมันจะคิดยังไง
สี่คน สี่คนไปกินข้าวร้อยหนึ่งเอา
อืม
งง
เอา
แล้วเขาบอกโจทย์ไปให้ร้านเขากินกันสี่คนมากินเขาลอยนึงแบบว่า
อ๋อ
คือคนละเท่าไหร่
อืม
ยี่สิบบาทมาซื้อน้ำสี่แก้ว
ยี่สิบห้า
สี่สิบ แปดสิบแปดสิบแปดสิบปะ
ไม่
มีเงินยี่สิบบาทมาซื้อน้ำสี่แก้ว
ไม่ได้บวก
เออลบ
ไม่ได้บวก
ลบ
ลบลง
แบ่งครึ่งกันไม่ใช่ลด
ลบลงใช่ไหม
อืม
กี่แล้วเหรอ
หนูมีตังค์อยู่ยี่สิบบาท
ไปซื้อ
แล้วหนูมีเพื่อนอยู่สี่คนหนูจะให้เขาคนละเท่าไหร่
แต่ เอา
สี่คนอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยมีสี่คนเนี่ย มียี่สิบบาท ให้คนละเท่าไหร่ ถึงจะเป็นยี่สิบบาทสี่คน
ห้า
เออเก่งมาก มันต้องทำอย่างนี้เหรอ ถึงจะคิดออกเหรอ
เอาร้อยหนึ่งก่อนเนี่ยร้อยหนึ่งก้อนก่อนเนี่ย
ถามพอดู
ร้อยหนึ่งก่อนร้อยหนึ่งก้อนเนี่ย
ยี่สิบบาท
ไม่มีสี่คนน่ะ อ่านับใหม่ดิ
ยำกุ้งสดกับแซ่บค่ะ
สามสิบสามเก้าสี่สิบสี่ห้า
เอากันไปนั้น
มั่ว
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยนหมู
ตาเรียก
หมดบ้างเยอะ
บ่เหลือ
หมดละ
ย่าเป็นยังไงบ้าง
พันลงหมด
ตอนมาได้ว่าลง
ย่าเนี่ยปั๊มพัก ย่ากินพักก็เบิดปั๊มพัก
เอาพักผม
ไม่ไหวแล้ว
พักกู้ไปเลย
เอา
แบบ
ฉันจะเสียเงินผู้เดียวด้วยน่ะ
เออ
เขาหมดปั๊บแล้ว
เวลาถึงหกทุ่มแล้ว อืมอิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง แซ่บคักเนาะค่ะมื้อนี้
บ้า อยากจะขาย
อืมเดี๋ยวค่อยกิน
สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วเสริมกาพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันกับครอบครัวนี่แหละค่ะเว้านัวหัวมวนกันซื่อๆดอกค่ะ
จ้า
สวมบทซ้อมกันเป็นแม่ค้าแล้วค่ะเสริมสร้างให้แบบว่า ลองเบิ้งค่ะการเสริมสร้างอันนี้อย่างก็ล่ะ
นี่กัน
ทักษะการเป็นแม่ค้า
ว่าจะเป็นไดตี
แล้วว่าเป็นจังใดแล้วก็สร้างสีสันให้ครอบครัวพร้อมแล้วก็หวังว่าพี่น้องเนาะค่ะจะชื่นชอบนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
โอ้ อ่อนเหนียงหมดแล้ว